กราบสบายดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LOYKHAM Channel เนาะ มื้อนี้เฮาได้ออกมาเฮ็ดงานเนาะ และได้เป็นโอกาสดีเนาะ สิพาทุกคน บ่ได้พาเบิ่งตอนเฮ็ดเวียกดอกเนาะ ย้านเฒ่าแก่เพิ่นว่า เฮาก็จะพามาเบิ่งสวนสับปะรดนี่แหละเนาะ ผู้ใดที่ยังบ่เคยเห็นว่าสวนสับปะรดเป็นแนวใดเนาะ มีแต่พากันได้กิน แต่บ่เคยเห็นตอนเขาเจ้าปลูกหรือว่าเป็นสวนเนาะ เดี๋ยวกะบ่าว LOYKHAM ก็สิพามาเบิ่งตอนนี้แหละเนาะ นี่มาเบิ่งกันเลยท่านผู้ชม นี่เนาะ เขาจะปลูกลักษณะแบบนี้เนาะ เป็นแถวไปเลยเนาะ สุดเล่งตามร่องยางเนาะ ปลูกบักนัดคุมไว้ เพื่อให้ต้นยางใหญ่เนาะท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่งแบบจะๆ เนาะ ก็จะเป็นต้นแบบนี้เนาะ นี่ทันได้เป็นหมากเด้อ นี่ก็กำลังจะมาใส่ปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยเพิ่นเอามาใส่ ใส่ปุ๋ยบักนัดแหละ ต้นยางก็ยังได้กินนำเนาะท่านผู้ชม สัตว์ป่าก็หลายหลายเนาะแถวนี้ นี่ก็จะเป็นน้ำเงินเนาะท่านผู้ชม น้ำเงินหมาเฮาเองเนาะ นี่เด้ จะเป็นแถวเป็นแถวไปแล้วนี่เนาะ สุดเล่งเลย จะเป็นหลอกเป็นคัดเนาะท่านผู้ชม เต็มเลยนี่ ป๊าด เป็นตาสะออนเขาได้หลายเด้ท่านผู้ชมเว้ย เขาเจ้าปลูกบักนัดนี่ บ่แม่นว่าบ่ได้เด้ สุดแต่เขาเจ้าได้นี่ นี่ ป๊าด โตหลักล้านเนาะ นี่เด้พี่น้อง เห็นบ่ปุ๋ยนี่พี่น้อง นี่ใส่ก็จะใส่แบบนี้เนาะ บ่ให้มันลงยอด ถ้าลงยอดเดี๋ยวมันจะตายเนาะ อันนี้ก็เฒ่าแก่เพิ่นกำลังมาเนาะ นี่เด้ สิประมาณนี้แหละเนาะ เบิ่งคร่าวๆ เอา ก็เป็นคลิปที่บ่ยาวปานใดเนาะ เพราะว่าเพิ่นมาแล้ว แล้วก็จะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วบาดนี้ อันนี้ก็จะเป็นต้นยางเนาะ นี่เนาะ ต้นยางน้อย เพิ่นก็ปลูกไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่ปุ๋ยบักนัดไปนำเนาะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นรถเพิ่น เพิ่นมาแล้วเนาะ นี่ บรรทุกปุ๋ยมาเนาะท่านผู้ชม ใส่ปุ๋ยบักนัด ก็จะเป็นคุเป็นสังนี่แหละ เต็มเลยในรถเพิ่นเนาะ เพิ่นมาใส่ เพิ่นนี่ เพิ่นใหญ่ เพิ่นบูมแล้ว เพิ่นเอาแนวมาสีดแล้วเนาะ แล้วก็มาใส่ปุ๋ย แล้วมันก็จะแตกหมากไปไวนี่เนาะ เดี๋ยวถ้ามันแตกหมาก เดี๋ยวจะมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเนาะ มันจะงามกว่านี้เนาะท่านผู้ชม นี่ นี่ คนงานกำลังเริ่มมากันเລີยเนาะ
ເອົາເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ, ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ, ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ, ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງຄ່າວໆໄປກ່ອນເນາະ, ເພາະວ່າເຮົາກໍພ້າວເຮັດວຽກແດ່. ຈັ່ງໃດກໍຢ່າລືມເດີ ຢ່າລືມເດີ ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມເນາະ, ກົດກະດິ່ງການແຈ້ງເຕືອນເອົາໄວ້, ວອນພໍ່ວອນແມ່ ວອນປ້າວອນລຸງ ວອນນ້າວອນອາ ວອນອ້າຍວອນນ້ອງເນາະ, ກົດກະດິ່ງການແຈ້ງເຕືອນຄລິບນີ້ເນາະ. ຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດກະ ບ່າວ LOYKHAM ກໍຈະພະຍາຍາມເນາະ ຖ່າຍຄລິບມານຳສະເໜີພໍ່ໆແມ່ໆ ນ້າໆ ອາໆ ທັງຫຼາຍເນາະ ທີ່ກົດເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບນີ້ເນາະ. ຂໍຂອບໃຈເດີ.